ตอนนี้เนี่ยซีรีส์ Girl Love เรื่องนี้ถูกพูดถึงอย่างมาก เพราะเขา on air เรียบร้อยแล้ว และเป็นการเปิดตัว EP แรกแบบยิ่งใหญ่อลังการ สวยงามและที่สำคัญไปมากกว่านั้น กระแสการชื่นชม หลายๆคนชื่นชมเยอะมากๆนะ พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าอันดับแรกเลย ภาพสวยมาก อันดับ 2 นักแสดงมีความตั้งใจในการแสดงดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องๆหน้าใหม่เข้าสู่วงการบันเทิงแต่ฝีมือการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร เราเห็นได้จากความตั้งใจแล้วก็การเล่น acting ของน้องๆ กับซีรีส์ Girl Love เรื่องดังค่ะ BFriendSeries นั่นเองนะคะหรือว่าเรื่องเจตนาไม่ลืมนี่แหละค่ะ ที่เราย้ำและพูดอยู่เสมอ ตั้งแต่การวางตัวนักแสดงจนถึงวันนี้ค่ะ ออกอากาศเรียบร้อยแล้ว on air เรียบร้อยแล้ว ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะ ช่อง 9 กด 30 เนี่ยนะเขาก็โอ้โหโปรโมทอย่างยิ่งใหญ่อลังการเลย ขึ้นบิลบอร์ดนะ รวมไปถึงค่าย IDX นะเขาก็มีการขึ้นบิลบอร์ดที่ห้างด้วย อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่ของวงการซีรีส์ Girl Love เลยก็ว่าได้ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น นักแสดงนำอย่างน้องป๊ายปายโอริโอ้ คนนี้ก็ได้รับกระแสการชื่นชมดี รวมไปถึงนักแสดงในเรื่องอย่างน้องน้ำจุฑามาศนะ ก็ได้รับกระแสการตอบรับดีเช่นกันน้องเฟเฟฑิตยาพรนะคะ คนนี้ก็โอ้โหเล่นเก่งเช่นกัน รวมไปถึงนักแสดงไม่ว่าจะเป็นน้องฟ้าสา ไม่ว่าจะเป็นน้องนานะ ไม่ว่าจะเป็นน้องกัฟและนักแสดงในเรื่องอีกหลากหลายคนเลย แต่ละคนเนี่ยโอ้โห เรียกว่าฝีไม้ลายมือการแสดงดีมากๆเลยอ่ะมาคุยกันนิดนึงก่อนคุณผู้ชมค่ะว่าเรื่องราวเป็นประมาณไหนยังไงบ้างเผื่อหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่เล่าให้ฟังหน่อยนะเรื่องย่อประมาณไหน ก็คือน้องป๊ายปายเนี่ยรับบทเป็นคุณหมอรันเนี่ยแหละประกบคู่กับน้องเฟเฟค่ะเฟเฟก็คือดาหวันนะคุณดาหวันเนี่ยเขามีการบอกเล่าเรื่องราวเพราะคุณดาหวันเนี่ยเป็นโรคที่คนจำนวนน้อยมากๆที่จะเป็นนั่นก็คือคนที่ลืมแล้วก็จำอะไรไม่ได้ตื่นเช้ามาวันใหม่เนี่ยก็จำไม่ได้แล้วในสิ่งที่เกิดขึ้น และเป็นสาเหตุทำให้คุณหมอลันเนี่ยคุณป๊ายปายเนี่ยก็เรียนหมอมาเพื่อรักษาดาหวันนั่นเองค่ะ แต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคุณผู้ชมเรื่องราวเนี่ยมันมีชนวนเหตุหลายๆชนวนเหตุนะและนักแสดงอีกหนึ่งคนคุณรรินค่ะก็นักธุรกิจสาวเนี่ยแหละค่ะเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ได้อย่างไร และกลายเป็นความรักที่สับสนเป็นความรักที่ชุลมุนได้อย่างไรอ่ะวันนี้ค่ะทีมข่าว MAYA HOTNEWS ของเราเนี่ยไปสัมภาษณ์น้องๆนักแสดงอ่ะเริ่มต้นกันก่อนนะน้องป๊ายปายโอริโอกับน้องน้ำจุฑามาศค่ะ คุณหมอรันกับคุณรรินเนี่ยเขามีความตั้งใจเรื่องของการแสดงอย่างไรบ้าง และอยากจะให้ซีรีส์ Girl Love เรื่องนี้ออกมาในทิศทางไหน ฟังจากปากน้องป๊ายปายและน้องน้ำจุฑามาศกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๊ายปายโอริโอครับ
น้ำจุฑามาศค่ะ
ครับผมวันนี้เรานักแสดง BFriend เจตนาไม่ลืม ผมรับบทเป็นหมอรันครับ
น้ำรับบทเป็นคุณละลินเจ้าของรีสอร์ทที่เกิดเหตุค่ะ
อ่า
จุดเกิดเหตุของทุกเรื่องราวเลยค่ะอื่ม
ใช ผ่านมา 2 EP ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่
อืม
EP แรกเข้มข้นมากเข้มข้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เนื้อเรื่องหรือว่าฉาก แล้วก็ EP ที่2เริ่มจากค่อยๆคลี่ค่อยๆคลี่มาเรื่อยๆคลี่คลาย <laughs> ไงบ้างครับ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเห็น character แต่ละตัวละครเยอะมากขึ้นแล้วก็ feedback ก็แบบเอ้ยหมอรันจริงๆหมอรันเริ่มมาตั้งแต่ EP แรกแล้วนะคะในกระแสอะไรอย่างนี
เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเป็นคนอบอุ่น
้ อืม
แต่
ล่าสุด
คนจริงตอนป๊ายปายก็เป็นคนอบอุ่นเหมือนกันครับ
อ๋อ
ทีแรกแอบตื่นเต้นมากแล้วก็แอบกลัวว่า ดีที่สุดของเรามันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่พอได้ดูตัวเองในหน้าจอจริงๆเราก็
อืม
มันก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นแต่มันก็พอได้อยู่แต่มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่มันก็เต็มที่มากๆในวันนั้นใช่
อืม ใช่ของน้ำก็เต็มที่เหมือนกันค่ะก็คือทำดีที่สุดสุดความสามารถณตอนนั้นที่จะทำได้แล้วเหมือนกันค่ะก็พยายามพัฒนากันมาเรื่อยๆเพราะว่าต้องบอกว่าทางน้ำแล้วก็ปายรวมถึงน้องๆคนอื่นๆด้วยเนี่ยก็เป็นผลงานเรื่องแรกที่แบบเป็นซีรีส์จริงๆที่เราได้แสดงกันก็เลยค่อนข้างที่จะมีความมือใหม่มากแต่ว่าความพยายามของทุกคนนี่คือเต็มร้อยให้ร้อยเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่การเวิร์กช็อปเนาะอ่านบทมาซ้อมบทกันใช่ค่ะจนถึงแบบเข้าฉาก เข้าฉากก็ยังมีแบบไปถามพี่ผู้กำกับพี่ผู้กำกับก็ให้คำแนะนำมาเรื่อยๆก็
อืม
ทำให้เราพัฒนาฝีมือได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับผม
อืม
ก็มีเช็ค feedback ของแฟนคลับแล้วก็ในเพื่อนๆทุกคนว่าเป็นไงบ้างแต่บางทีในมุมของคนนอกมองเข้ามามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือไปอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ใน
อืม
part ของคนที่ร่วมเดินทางมากับเราแรกๆอ่ะเขารู้สึกว่ามันเกินคาด
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของป๊ายปายโอริโอแล้วก็น้องน้ำจุฑามาศนะเวลาเข้าฉากกันเขาก็มี inner มาเต็มตั้งใจเรื่องของการแสดงอย่างเต็มที่เหมือนกับนักแสดงในเรื่องนะทีมนี้เขาเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยตั้งใจทำงานมากๆมาดูทีมนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมนี้ก็น่ารักมากๆน้องฟ้าสาน้องนานะแล้วก็น้องกัฟนะคะแต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งใจกับเรื่องของการทำงานในซีรีส์ Girl Love BFriend เจตนาไม่ลืมเนี่ยตั้งใจในการทำงานอย่างมากนะคะส่วนน้องๆจะรับบทบาทอะไรและความท้าทายในบทบาทนั้นๆเป็นอย่างไรฟังจากปากน้องๆนักแสดงกันค่ะ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง BFriend เจตนาไม่ลืมค่ะ สวัสดีค่ะฮานะค่ะ รับบทเป็นคณิตคณิตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าสาค่ะ รับบทเป็นจินจิรนาค่ะ
สวัสดีครับกราฟธนาพงศ์ครับรับบทเป็นดิมดรุณัยน้องชายของพี่ละลินครับ
คือพอตอนที่ได้ดูเองรู้สึกว่าแบบว่าจบเร็วมากเลยค่ะ พอดูแล้วก็แบบพอจบแล้วก็อ้าวจบแล้วเหรอเหมือนรู้สึกว่าแบบยังไม่จุใจเลย แล้วก็รอให้ถึงทุกๆวันเสาร์ตลอดค่ะ ก็ได้คอยติดตาม feedback อยู่เรื่อยๆค่ะ ก็ดีใจที่ทุกๆคนชื่นชอบในผลงานของพวกเราค่ะ ก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่มากขึ้นยิ่งไปอีกค่ะ
ใช่ ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ ในตอนที่ on air อยู่ แล้วก็ใน X ก็คือ run hashtag แบบช่วยกันเทรนกันใหญ่เลย แล้วก็ได้เห็น feedback จากตรงนั้นแบบ real time เลย ก็ตื่นเต้นแล้วก็เขินไปด้วยว่าแบบ อุ้ยมีคนพูดถึงเราอะไรอย่างนี้
เข้มข้นขึ้นทุกๆ EP แน่นอนค่ะ เรามี 12 EP ก็เพิ่มไปเลย ทีละ EP ทีละ EP
ใช่ต้องบอกว่านี่2 EP แรกนี่คือแค่เกริ่น เดี๋ยวหลังๆเนี่ยมันจะมี พื้นหลัง background ของตัวละครค่ะ ที่แบบแน่นขึ้นแล้วก็เจาะลึกขึ้นว่าแต่ละคนแบบเป็นมายังไงความสัมพันธ์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะ
ผมพูดมาตลอดเลยว่ามันจะครบรสแน่นอน แล้วก็อยากจะให้ทุกคน
อ่ะไปคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยนะ ถ้าอยากดูสัมภาษณ์เต็มๆเนี่ยก็ฝากด้วยในโซเชียลของ MAYA HOTNEWS ทุกแพลตฟอร์มค่ะ เราเนี่ยตั้งใจมากๆกับการไปสัมภาษณ์เกาะติดสถานการณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละครต่างๆเนี่ยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทุกพื้นที่ที่มีดารานักแสดงนั่นเองค่ะ ฝากด้วยกับซีรีส์เรื่องนี้ BFriendSeries นะคะ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเจตนาไม่ลืมเนี่ยแหละค่ะ ออกอากาศทุกวันเสาร์ช่วงเวลา 23 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มนะคะ แล้วก็มีเวอร์ชั่น uncut ด้วยนะ ก็สามารถรับชมได้ รับชมสดๆก่อนทางช่อง 9 กด 30 นะ แล้วก็รับชมย้อนหลังในเวอร์ชั่น uncut ได้ที่ WeTV นั่นเองค่ะ นักแสดงนำเนี่ยตั้งใจมากๆป๊ายปายโอริโอ น้องน้ำจุฑามาศน้องเฟเฟนะ น้องฮานะนะ แล้วก็อีกหลากหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ละคนเนี่ยก็ตั้งใจกับการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะ